บ่ต้องย่านบ่ต้องตกใจเห็นบ่
พ่อจ๋าคิดอยากได้ตัวหน่อยสั้น
ถามเขาสิเขาเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมช้าง
เมื่อยบ่ โอ้เห็นบ่น่ะเมื่อยอยู่ว่าซั่น
นี่นะคิดได้นั่งช้างเห็นไหมเป็นสิริมงคล
พ่อจ๋าคิดอยากได้น้องอย่างนั้น
เฮงเฮง
โอ้ท้องน้ำติครับนี่
ท้องติจ้า โอ้ยถ้าสร้างท้องเอาเพิ่นขี่สิเพิ่นบ่เป็นหยังมันบ่ท้องเพิ่น
ว้าย
อืม
เขาท้องจะเดือนกว่าเหรอ2 ปีครับ
อันนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
โอ
เก้าโอ้เก้า
้เหลือไอตัวเล็กก็นอนเล่นอยู่2 ปีอยู่ในท้องแม่สบายเลย
อืม
เออ19แล้ว
เฮ้ยรองเท้ากูจะหลุด
บ่ธรรมดาเนาะ
พ่อจ๋า
ช้างท้อง
พ่อจ๋าเราจะขี่ไปไหนเนี่ย
24 เดือนบ่ป๊าดโธ่
พ่อจ๋าเราจะขี่ไปไหนเนี่ย
นั่งไปเรื่อยๆลูก
นี่เด้วิวดอกวิวนั่นเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เห็นบ่นี่
พ่อจ๋า
ภูมินไม่ได้มาด้วยเลย
เฮ้
เดี๋ยวสักพักเพิ่นก็สิมีสวนดอกไม้ดอก
เดี๋ยวพาภูมินมาอีกรอบนึงเนาะ
เขาก็จะได้ชมวิวดอกไม้อะไรบ้าง ถ้ามันมีวิวสวยๆคนก็อยากนั่ง
ขี่ช้าง หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์
พ่อจ๋าทำไมช้างมันต้องโยกเยก
เอ้าก็เขาก้าวขาได้ลูกเวลาเขาก้าวขาเขาบ่แม่นล้อรถคือรถยนต์เนาะมันสิไปเสมอกัน ขาวขาวหนึ่งไปเวลาเขาย่างเขาก็ยังโยกลูก
มาดู
พ่อจ๋า
โยกเยก
ทำ พ่อจ๋า
โยกเยกเอ้ย
ถ้ายิงช้างจะเป็นอะไร
โอ้ช้างไม่รู้สึกเจ็บหรอก
<laughs>
หนังช้างหนาเห็นไปเห็นบอล
ท้องได้9 เดือนแล้ว
เห็นบอลเนี่ย
19 เดือนแล้วเอาสิ ใกล้สิคลอดแล้วตัวสัน2 ปีแม่นบ่
เหลือ4 เหลือ3เหลือ4-5 เดือน
อ๋อแต่เฮานั่งสิเพิ่นก็บ่มีผลแม่นบ่จ้า บ่19 เดือนโอ๊ย
เขาเรียกออกกำลังกายเขาจะได้
1991
อ้าวตีไปเลขอย่างตีไปเลขอย่างเดียวเลยขยัน
งวดนี้เนาะ1991
โยกเก
เฮ้ยพ่อจ๋า
อยู่นี่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่จ้ะ
อย่าลืมมาแวะเที่ยวนะครับหมู่บ้านช้าง
อุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวหยุด